ม
ถามอะไรอ่ะ
เออ เอ็งอะแม่ก็เก็บเอ็งมาเลี้ยงตั้งนานแล้วเนาะ
ทำ อ่า
เลี้ยงดูแลเอ็งมาเนี่ยก็โตเป็นหนุ่มแล้วด้วย
จ้ะ
แม่ขาไม่หน่อยหนูว่าพอจะตอบแทนบุญคุณแม่ได้ไหมลูก
จ้ะ โอ้ ใส่มาเหอะแม่ผมก็ทำทุกอย่างที่แม่บอกอยู่เนี่ยแหละ
เออ จริงนะ
แค่แม่บอกมาอย่างเดียวเลยจะให้บวชเลยก็ได้เนี่ยตอนเนี้ย
เออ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 
ครบอายุพอดีแล้ว
โอ้ยเรื่องนั้นนะค่อยว่ากันที่หลังเนี่ยแม่บวชให้แน่
อ่า
แต่แต่ไอ้ที่แม่บอกกันนะไอ้ไอ้ตอบแทนบุญคุณน่ะแม่หมายถึงหนูทำแทนพ่อได้ไหมลูก
อืม
อืมเออ อืม
อย่างนี้ก็ไม่เกี่ยงนะที
โอ้โห นี่ได้ใช่ไหมเนี่ย
เดี๋ยวจะทำให้แจ่มเลย
โอ้ย แม่ดีจริงๆเลยเชียว
จะทำให้ดีกว่าพ่ออีกใครดูเออ นอนเลยนอน
อุ้ยเอาแล้วกูฮะฮะ
นี่แม่แม่นอนเลยเดี๋ยวที่เหลือข้าจัดการเอง
โอ้ยทำได้แน่ละ
นอนอย่างเดียวแม่อายุมากแล้วเดี๋ยวกระดูกกระเดี่ยวกระดนโดออกมา
โอ้
โอ้โห
ยกระดูกกระเดี่ยวกระโดดโดดด้วยเว้ยเอามา
เออ นอนนอน
แล้วไม่ได้ทำซะนานด้วยเว้ยแล้วมันนอนยังไงวะ
เออแค่แค่ท่านอนแกก็ลืมไปแล้วไง
อ้าวผู้จัดการอยู่ไหนครับผู้จัดการ
แล้วผู้จัดการเอามาทำด้วยเนี่ยอะไรเนี่ย
คน ไม่ต้องคนเดียวพอ
คณะกรรมการมาหาด้านนี้ครับ
ไม่ต้อง
แหมไอ้นี่ดิเอาเอายังไงวะเอานอนเลยดิ
โอ้ ไม่ใช่แบบนี้
นี่แล้วมันจะทำยังไงล่ะ
นอน นอนนอน
นอนแบบไหนตะแคง
นอนแหละนอนแหละ
เอา
เออ
นอนหงาย
เออ
เออ
เดี๋ยวเปิดแอร์ก่อนเดี๋ยวเปิดแอร์ก่อนเดี๋ยวเปิดแอร์
แน่นอนปะวะ
นี่เขาเปิดสิบแปดเลยนะเนี่ย
สิบแปดองศา
เออเปิดแต่ละนอน
โอ้ยที่หายไม่แข็งมาเลยมั้งเนี่ย
เอ
เอ้ย
อมันต้องแข็งดิวะ
โอ้ย วุ่นวายวะ
เออ
เดี๋ยวกูก็ไม่ใส่ซะแล้วกระโปรงเนี่ย
ก็เออ นอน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 เดี๋ยวที่เหลือข้าจัดการเอง
จัดการเลยใช่ไหมได้เลยเป็นไงแม่ใช้ง่ายใช้ตายเลยเฮ้ย มึงทำอะไรเนี่ยไอ้หลง
ฮะ
มึงทำอะไรมึงแก้ผ้าทำไมเนี่ย
ทำแทนพ่อ
ทำแทนพ่อ
อืม
กูจะไว้ใจได้ไหมเนี่ย
ได้
เออเออเอาเอา
แกแกจะฮือจะห้าทำไมอะฮะ
ก็ก็ก็มาแก้ผ้าทำไมเล่า
นอน
เออนอนก็นอนเว้ย
บอกให้นอนลงไป
อ่ะนอน
ไม่ต้องชี้ไปชี้ตายทั้งนั้นกูเนี่ย
เออ ดุซะด้วยที่ผาย
เดี๋ยวที่เหลือทำเองหมด
เออ
นอนอย่างเดียวให้สบายใจ
เออนอนกันเนี่ยนอนเอ้ยไอ้ ไอ้ยาอะไรมึงจะบ้าไหมเนี่ยคนเยอะแยะเนี่ยมึงมาแก้ผ้าทำไมเนี่ย มึงมึงมึงถอดกางเกงแก้ผ้าทำไม
ทำแทนพ่อ
อุ๊ย ทำแทนพ่อ
เออ
อุ้ยกูเสียวับแล้วเนี่ย
นอนไปสิวะ
เออ ดูจังเลย
นอน
เอานอน
เดี๋ยวที่เหลือทำเอง
เออเออได้เลยได้เลยลูกจัดไปอย่าให้เสียเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอีกบ้าเนี่ย มึงยังมาแก้ผ้าตรงนี้ว่าเอาเอาเอากูแม่มึงมึงจะต่อยกูเนี่ยเนี่ย
นอน
สันดาน
จะฮือจ้าทำไม
มึงจะแก้ผ้าทำไมเนี่ยไอ้หล่อ
อืมป่านนี้ไปถึงไหนก็ไหนนะ
มึงนี่มึงจะบ้าหรือเปล่าเนี่ยพ่อมึงเนี่ยเขาไม่ได้แก้ผ้า
ไม่ได้แก้ผ้า
อ่ะ
เฮ้ย
ไม่ได้แก้ผ้า
ทำทั้งผ้าเลยนะ
ก็เออเนี่ยสิ
โอ้โห
พ่อมึงเนี่ยเขาทำทั้งผ้า
แม่โวย
เออ
งั้นก็ให้คนอื่นทำเถอะทำทั้งผ้าทำไม่เป็นวะ
ทำไม อ่ะ นี่มึงบ้าหรือเปล่าเนี่ยมึงเป็นอะไรของมึงเนี่ยฮะ
ไม่เป็นไม่เป็น
สมองมึงคิดอะไรอยู่เนี่ยฮะ
ยอมเลยนึกภาพก็นึกไม่ออก
พี่ดอก
อะไร
กูแม่มึงแล้วเนี่ยถ้าใครมาเห็นเข้าเนี่ยเขาจะเอากูไปนินทาแล้วเนี่ย
ทำไมล่ะ
มึงบ้ามึงคิดอะไรมึงคิดอะไร
เอาแล้วแกให้ข้าทำแทนพ่อทำ
มึงคิดไปถึงไหน กูบอกอยู่ว่าที่พ่อมึงทำทั้งผ้าเนี่ยกูหมายถึงว่าพ่อมึงอะเขานวด อุ้ย
นวด
จะได้เรื่องไหมอ่ะ มันจะได้เรื่องไหมเนี่ย
โอ้โห บัลลัยเอ้ย
ทำไมทำไม มึงนวดไม่ได้ไง
แกบอกช้าไปซะแล้ว
ทำไมล่ะ
ก็ข้าคิดเพียงนงจะเหนื่อยนู่นแล้ว
สันดาน นี่ มึงนี่นะมึงเนี่ยจะตกนรกนะเนี่ยมึงรู้ไหมเนี่ยกูแก่ป่านนี้แล้วมึงบ้าหรือเปล่าเนี่ยฮะ สมองเนี่ยมึงคิดไปถึงไหนได้หรอ
อืมก็คิดไปถึงนู่นแล้วเนี่ย
ถ้าถึงอ่านถึงไหน
อาบน้ำอาบท่าอะไรแล้ว
โอ้ยคิดสิ ยังไงยังไงมึงนวดได้ไหมเนี่ยฮะ
นวดได้
ฮะ
ได้
แล้วแล้วยังไง
ฮะ
ทำไมให้นวดมึงต้องอารมณ์เสียด้วยวะ
ก็นวด ก็นวดเนี่ยมันนวดได้แต่ว่านวดส่งเดชไม่ได้
อ้าว อ้าว
เพราะว่านวดเนี่ยเป็นของมีครูข้าไปจับเส้นแกไม่ดีเข้าแกเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตข้าซวยอีก
เออว่ะเออว่ะกูไปเห็นที่อื่นเขาก็ต้องมีไหว้คงไหว้ครูเนาะ
อืม
อันแน่แล้วยังไงนวดจะมีค่าครู
อืม
ไอ้หนูนี่นะแม่นะรู้นิสัยเองแน่ แกคิดดูนะฉันเลี้ยงมันมาตั้งแต่เล็กจนโตนะไอเนี่ยมันเอาค่าครูแสดงว่ามันจะเอาค่าขนมฉันนะสิ เออก็ได้ว่าแต่เองจะเอาแม่เท่าไหร่อ่ะ ฮะ
แม่ให้ผมเอาเท่าไหร่ผมก็เอาแม่เท่านั้นแหละ
หมายถึงอะไรเนี่ยฮะ
ก็หมายถึงเงินนี่ไง
อ๋อเงินแล้วค่าครูมีอะไรบ้าง
ก็มันมีครูเล็กกับครูใหญ่ครูเล็กร้อยหนึ่งครูใหญ่สามร้อย
เออ ครูเล็กร้อยหนึ่งครูใหญ่สามร้อย
อ่า
แล้วครูมันแตกต่างกันยังไงอะลูก
ก็ครูเล็กมันน้อยใช่ไหมล่ะแค่ร้อยเดียวก็เดี๋ยวนวดทีสองทีเดี๋ยวหยุดพอเลิกกันละ
โอ้ โอ้ไม่เอาอะ
ครูใหญ่สามร้อยนี่มันเยอะ
มันเยอะ
เดี๋ยวเฝือกันนานเลยแม่เอ้ย
เหรอเอ้ยคนอย่างแม่เนี่ยใจใหญ่หน้าใหญ่นั้นเอาเลยครูใหญ่
ครูใหญ่เลยไง
เออ
อ่า
จัดไป เต็มที่
ได้เลย
เออ เอา
เอาหมอนมาหมอนนะหมอน
นี่ไงหมอนเนี่ย
เอามาอีกใบที่ใช้สองใบ
อ่ะมึงใช้อะไรสองใบเลยนี่
อ่ะก็ใบหนึ่งหนุนหัวอีกใบหนึ่งหนุนตูด
ไอ้หลอเอาใบเดียวก็พอลูก
ฮะ
ใบเดียวก็พอ
ใบเดียวไง
แม่ถนัดใบเดียว
เออเออเอออ่ะ
เออ
แก แกยื่นมาให้ข้าแล้วกันนะเส้นอ่ะ
เออเออมันยืนกันได้ด้วยเหรอ
ใช่ยืดขามาไง
อ๋อเออเอออ่ะนี่เดี๋ยวถ้านวดดีนะแม่ให้ติ๊บ เอาเลยลูกเฮ้ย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 ทำไรเฮ้ยเฮ้ย มึงจับมากุ้งเก่ง
อะไรอ่ะ
ทำแหละ
มันมันมันจะของมันไม่ดี
อ๋อถ้าขอไม่ดีกู นวดดีแม่ให้ติ๊บลูก มา โอ้ โอ้ย
อะไร
มาฉีกขากูทำไมเนี่ย
โอ้ไม่ทำอะไรจะมั้ง
โอ้
โอ้ จับนิดจับหน่อยแฮะเดี๋ยวฮะเดี๋ยวแฮะเดี๋ยวฮะเดี๋ยว
ก็กูแก่แล้วกระดูกกระเดี่ยวไม่ค่อยดีมึงมาฉีกขากูเนี่ยแผลเก่ากูยังไม่หายเลยไอ้ยะ
จะไปนั่งตรงกลางนั่งตรงกลางนั่งอย่างนี้เดี๋ยวบีบทีสองข้างเลยเออแกจะหายปวดทีละข้างไง
อ๋อ เอาข้างเดียวพอลูก
เอาข้างเดียวไง
เออแม่เล่นโยคะขาไม่ค่อยดี
เออเอา
เออ
ตามใจแกนะ
รอ มึงว่า
ตามใจลูกค้าอยู่แล้วค่ะ
เออ มาดูกัน มาเต็มที่ลูก เออโอ้ย เอาเลยลูก เออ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 มันต้องมันต้องมันต้องกดเส้นนิดนึง โอ้โห โอ้ย โอ้โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวผิดลูกกูเดินไม่ได้ได้หรอมึงค่อยๆนวดหน่อย เออ เออเฮ้ยมึงไปเรียนนวดมาไงวะ
มันก็เคยเคยนวดมาบ้างไงใช่
ละ โอ้นวดเก่งนะเนี่ย
เนี่ยข้างบ้านเขาก็นวดได้แต่ว่าแม่ไม่จ้างเขามา
โอ้ยเสียดายตังค์วะหรอเดี๋ยวนี้เงินทองหายาก
โอ้แต่ว่าแต่ แต่ว่าเขาติดกันแล้วไง
ติดอะไรล่ะ
เขาก็ติดแขกติดอะไรก็ยังไม่ว่างอะที
อ๋อ
นั่นแหละ
เออ
อืม
ค่อยๆลูกค่อยๆกดกดตรงนั้นเนี่ย
เนี่ยแกต้องใช้บวกบ้างนะเนี่ยขัดขัดเนี่ยที่ใครจะออก
บวกก็เหรอลูก
ใช่ใช่
พอดีแม่เขาทำงานนะลูกไม่ค่อยอยู่เฉย
อืม ทำงาน
เออ
เป็นไงแม่เส้นหย่อนบ้างยัง
เออเฮ้ยหรอเอ้ย
อืม
แต่แรกเส้นตึงเลยนะ
อ่ะ
พอหนูนวดเท่านั้นนะเส้นหย่อนเลยเว้ย
หย่อนไง
เออ
แกหย่อนก็ดีแล้ว
เออทำไม
ข้านี่ตึงเป๊ะเลย
อะไรตึง
นิ้วตึง
อ๋อนิ้วตึงเออแล้วไปนะ
จะคิดให้ทะลึ่งให้ได้อ่ะ
เอ้ยแม่ไม่ได้คิด
มาแล้วครับ
เรียนจบแล้ว
อะไร
นพดล
กดตรงนี้อีกนิดนึงลูก
ต้องรีบกลับมาบ้านเลยเพราะว่าเป็นห่วงแม่มากๆเลยเพราะว่าแม่เนี่ย
เออ เออเออ ค่อยๆลูกค่อยๆเออ
เป็นม่ายอยู่ทั้งสาวทั้งสวยอย่างที่บอกไว้ว่าเก็บเด็กมาเลี้ยงคนหนึ่งชื่อว่าพี่รอ
โอ้ เออ โอ้ โอ้ โอ้
พี่รอนี่ก็โตขึ้นทุกวันทุกวัน ไว้ใจไม่ได้เป็นลูกใครก็ไม่รู้แต่ว่าเก็บมาเลี้ยงก็
เออ โอ้ยโอ้ ยโอ้ย ตรงนี้อีกอีกเที่ยวสิลูก
คนเป็นคนใช้ในบ้าน
เอออีกทีนะ
แต่ก็เป็นห่วงคุณแม่ไม่รู้ว่าคุณแม่เขาตื่นหรือยัง
เออ เออ ละค่อยๆค่อยๆเน้นละละ
อะไรค่อยๆเค้นอะไรเนี่ยเสียงคุณแม่เนี่ย
เออ อีกนิดหนึ่งมันค่อยๆโอ้โห ได้แล้วได้แล้วโอ๊ยโอ้
ไอ้หลอกมันต้องทำอะไรคุณแม่แน่ๆเลย
โอ้
แม่ครับนพดลกลับมาแล้วครับคุณแม่
โอ้โห
เฮ้ย ทำอะไรเนี่ยไอ้หลอฮะ ทำทำอะไรหืม ทำอะไร
โอ้ยคนนก
โอ๊ย
รีบมาจังเลยเดี๋ยวหวิดมีน้องเล็กๆเล่นแล้วนะเนี่ย
ไอ้หลอหาเรื่องใหญ่แล้ว เผลอไม่ได้เลยนะมึงฮะ
ไม่เจ็บลูก
ฮะ
โอ้โห